ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็น
เห็นว่ามองเห็นหน้าเหรอ
อืมไม่ต้องยิ้มหรอก
ธรรมชาติกลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่าย ๆ ทานง่าย นอนง่าย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด
รอบๆลูกรอบ
กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกายให้กับสมอง
พอพอ
ให้กับจิตใจ
ๆอ่ะเกลี่ย
เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดกินอย่างเรียบ
เกลี่ยใช้มือเกลี่ยให้เท่ากัน
ปาดปาดปาด
ง่ายธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง
ทั่ว
คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง
เดี๋ยวหนูจะได้กิน
เห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้
อ่ะ
เรามีแค่นี้ก็ได้
ทั่วโอ้ยเก่ง
เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น
เอ๋ย หมุนให้รูมันใหญ่ๆหน่อยนึงจะได้ใส่เมล็ดได้
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการข้างในเราจริงๆความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่ง
ห่างๆกันลูกอย่าให้มันใกล้กันค่ะ เวลามันโตมันจะได้ไม่
เรียบง่ายในการใช้ชีวิต เรียบง่ายในการเลือกสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเอง
อ่ะอีก
เรียบง่ายในการจัดการงานของเรา รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ รู้ว่าสิ่งไหนไม่สำคัญ และสามารถตัดทิ้งไป ความเรียบง่ายคือการกลับมายิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับผู้คนรอบข้าง เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่เราสามารถส่งต่อได้ ความเรียบง่ายจะเกิดการปรุงแต่งน้อยลงแล้วก็น้อยลง เราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ดูดู ดูนี่ดูนี่
ความเรียบง่ายในการทำงานรู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้สุดหัวใจ
แล้วก็เอาดินเทใส่
แล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์
นั่นแหละ
ความสุขเกิดขึ้นง่ายมากถ้าเราเข้าใจปรัชญาชีวิตของความเรียบง่ายนี้
ทั่ว ไม่ต้องฉีดแรงลูกเดี๋ยวเม็ดมันกระเด็นขึ้นมา
อยากให้ทุกคนลองกลับมาปรับชีวิตของเราให้เรียบง่าย
อันนี้จากอะไร
เห็นสิ่งสำคัญในชีวิต พาตัวเองกลับมาเป็นธรรมชาติของเราอีกครั้งหนึ่ง
ใส่เมล็ดแล้วใช่ไหมคะ
ใช้ชีวิตให้อย่างเป็น
แล้วก็รดน้ำอีกทีนึง
รดน้ำ
ธรรมชาติที่ควรจะต้องเป็นขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขกับ
แล้วหนูต้องรดน้ำทุกวันไหม
เช้าเย็น
การกลับมาอยู่กับความเรียบง่ายแล้วก็เพิ่มพลังของความสุขของตัวเองกันนะคะ
เช้าเย็นนะโอเคไหมคะ
ขอบคุณ KK โปรตีนพืชออร์แกนิกที่ทำให้เราได้กลับมาสู่ธรรมชาติ กลับมาสู่ความเรียบง่ายของชีวิต ดูแลตัวเองให้มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป